ผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 และลอกล่าสุด ซึ่งประเทศไทยกำลังเผชิญในขณะนี้ ถือว่ารุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มีตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองและสีแดง ที่มีปัญหาระบบการหายใจจากภาวะปอดถูกทำลาย จำเป็นต้องได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล
ภาวะโควิดระลอก3เนี่ยอย่างที่เราทราบครับก็คือเป็นเชื้อเดลต้านะครับก็จะไม่เหมือนระลอกแรกระลอกที่2คือความรุนแรงของโรคเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้น คนไข้เนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการหายใจมีความจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก็ดีหรือในแง่ของ การดูแลที่เข้มข้นขึ้นกว่า เดิมนะครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมุ่งมั่นสานต่อพระราชปณิธานในการบำบัดทุกข์และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรให้ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดและการดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มาโดยตลอดพร้อมทั้งได้พระราชทานพระบรมราโชบายในการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์และพระราชทานเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลทหารอากาศสีกันกรมแพทย์ทหารอากาศให้การดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ทุกระดับความรุนแรงเป็นอีกแห่งหนึ่งซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดสร้างห้องแยกโรคติดเชื้อทางอากาศความดันลบจำนวน2ห้องบริเวณหอผู้ป่วยควบคุมแรงดันลบและแผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉินเพื่อเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19
เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะทรงพระราชทานเครื่องห้อง negative pressure ให้เรานะครับซึ่งห้องนี้จะใช้ในการดูแลผู้ป่วยได้4คนก็ยังมีที่พระองค์ท่านพระราชทานให้นะครับอยู่ที่ห้องฉุกเฉินนะครับห้องนั้นก็สามารถที่จะจุคนไข้ได้2รายซึ่งจะเป็นข้อดีครับในผู้ป่วยที่เราไม่แน่ใจว่ามีการติดเชื้อหรือไม่เราก็จะเอาห้องนี้เอามาเป็นห้องในการที่จะดูแลผู้ป่วยระหว่างรอ admission ระหว่างรอผลการสวอป
ห้องแยกโรคติดเชื้อทางอากาศความดันลบพระราชทานนี้มีหลักการทำงานที่มีการปรับแรงดันในห้องให้ต่ำกว่าภายนอกเพื่อไม่ให้อากาศภายในห้องที่มีเชื้อโรคปะปนอยู่แพร่กระจายออกไปและบำบัดอากาศจนปราศจากเชื้อก่อนปล่อยสู่ภายนอกซึ่งสามารถกักกันเชื้อโรคให้อยู่บริเวณที่ควบคุมได้ทำให้พื้นที่ในโรงพยาบาลปลอดเชื้อลดโอกาสในการแพร่กระจายไปยังผู้ป่วยรายอื่นรวมถึงช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้บุคลากรทางการแพทย์ขณะปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี
ในแง่ของการใช้ห้อง negative เนี่ยจะเป็นการที่ป้องกันบุคลากรที่จะเกิดจากการติดเชื้อเพราะฉะนั้นเชื้อก็จะมีการคลั่งเพราะเนื่องจากเวลาที่ผู้ป่วยมีการหายใจหรือ ออกมาจากเครื่องช่วยหายใจเนี่ยมันก็จะมีการดูดอากาศออกไปนะครับก็ทำให้โอกาสที่ทำให้ผู้ดูแลผู้ป่วยเนี่ยที่จะติดเชื้อเนี่ยลดลงนะครับแล้วห้องนี้เองก็มีความพิเศษตรงที่ว่าจะสามารถดูคนไข้ที่วิกฤตได้ด้วยเพราะเนื่องจากมันจะมี central monitor ที่จะลิงก์ออกไปอยู่ด้านนอกนะครับอย่างที่และเองและห้องนี้เองด้วยเนี่ยก็จะเป็นห้องที่ใช้ในการทำฟอกเลือดสำหรับผู้ป่วยไตวาย ที่เป็นผู้ป่วยในนะครับก็จะทำให้ในการดูแลผู้ป่วยที่ซับซ้อนแล้วก็มีโรคร่วมเนี่ยดูแลได้ดียิ่งขึ้นครับ
สายธารน้ำพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังคงรินไหลไม่เคยเลือนหายเพื่อคลี่คลายทุกเข็ญแก่อาณาประชาราษฎร์ได้ร่มเย็นภายใต้ร่มพระบารมีสร้างขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตให้สามารถฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 และกลับมาดำรงชีวิตได้อย่างปกติและมีความสุขตามวิถีชีวิตใหม่ได้โดยเร็วสรมนธรรมรัตน์ทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง